กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดียามแลงเด้อพี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อจ้า ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามแลงๆ แม่ต้าก็ลงฮั้วลงสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันหั้นนะ อยู่กับฮั้วกับสวนพี่น้องจ้า ความสุขของบ้านนอกพี่น้องเอ้ย อยู่กับฮั้วกับสวนเฮานี่แหละ อันนี้สาลีเฮาตัวรุ่นน้อยพี่น้อง บาดเพิ่นซัดขึ้นมาป๊าด แม่ต้าคิดว่าเพิ่นสิบ่ส่ำรุ่นใหญ่ บาดเดี๋ยวนี้เพิ่นไล่ทันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สูงอาลาดขึ้นแล้ว ไล่ทันแล้ว ไล่ทันตัวใหญ่แล้ว แต่ยังบ่ทันได้นั่น หากันในผัก ส่วนพ่อต้าลงมาขุดหนาน หว่านผักหอมป้อมพี่น้องเอ้ย สิหว่านในหอมป้อมเบิ่ง หว่านไว้นี่แหละ เทศกาลเดือน 4 เดือน 5 สงกรานต์นี่แหละพี่น้องเอ้ย หาว่ามีผู้อยากซื้ออยากแลกเนาะ หามีผู้เป็นงานเป็นการแล้วกะสั่งจองเข้ามาได้เด้อพี่น้อง ผักหอมผักบั่ว ผักบั่วแม่ต้าก็ปลูกไปแล้วสองหนาน สามหนาน สี่หนานแล้ว หากยังสิปลูกอีกอยู่ผักบั่วก็ได้ หาหม่องปลูกใกล้ๆ น้ำแน่ เต็มแล้วหั่น
อีกหน่อยหนึ่ง คันสิเอาออกก็ย่านบ่ได้
อีกหน่อยหนึ่ง พากันมาลุยขุดหนานปลูกผักหอมก่อนพี่น้องเอ้ย หว่านผักหอมก่อน สองหนานนี่ข้อยว่าพอดีละโลหนึ่งเนาะ เฮาปลูกอยู่มาหน้า 2 โลนะ สามหนาน เออ สามหนานอยู่มาหน้านะ 2 โล อันนี้หมากพริกเฮานี่พี่น้องเอ้ย หมากพริกก็กำลังเป็น กำลังเป็น เป็นหมากแล้ว เป็นดอกแล้ว ปีนี้ผัดซาแตว่าเนาะ เพลี้ยบ่มี ปีมีแต่บ้งเนาะ นะ
เฮาใส่ปุ๋ยมันก็พอดีขึ้นงาม เป็นจั่งใด๋
จักมันเป็นอะไร มันบ่อยากงาม มันแย่งกันกับบักพริกเนาะ นั่นบักพริกเฮาก็ต้นงามก็งาม หมากก็จิ้มขึ้นมาแล้ว ทั้งดอกทั้งหมาก บ่ได้ขายก็พอได้กิน เฮาก็บ่ได้ซื้อไผกิน เท่านั้นแหละ คันบ่ได้ขาย คันมีผู้ซื้อก็ขายพี่น้องเอ้ย แบ่งขายนำ หมากสาลีเฮาก็ โอ้ย โพดโพว่าเป็นบ้งพี่น้องเอ้ย บ้งหลายหลายปีนี่นะ เฮาก็สิได้สละเวลามาอันนั้นเลาะลิใบมันออก เพราะว่าบ้งมันอยู่นำใบมันนี่แหละ ลิใบมันออก บ่ให้มันเข้าหมากมัน เท่านั้นพี่น้อง เพราะว่าฉีดหลายบ่ได้ พ่อต้าเฮ็ดนำยาฉีดบ่ได้พี่น้องเอ้ย พ่อต้าคนขี้หมากเหลือง เฮ็ดนำยาฉีดหลายบ่ได้ มีแต่หาเลาะฆ่าเอา ເທົ່ານັ້ນ ພະຍາຍາມເລາະຂ້າເອົາ ກະປອດສານພິດນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ກິນເຄມີຫຼາຍ ວຽກຫຼາຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຕາກະດູດນ້ຳໃສ່ບັກສາລີໃຫຍ່ແນ່ ແນ່ນະ ຈົກໂຕນັ້ນມັນຈັ່ງເຂົ້າບໍ່. ສົ່ງ ມີແຕ່ຊິໃຊ້ເວລາມາຂ້າເອົາບາດນີ້ບົ້ງ ສີດບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝຸ່ນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ພໍ່ຕ້າກັບໝຸ່ນຫຼາຍພັດ ຢ້ານມັນຖືກເຈົ້າຂອງແນ່. ເຮັດໜານຜັກຫອມ ຂຸດປິ່ນໄວ້ ປິ່ນໄວ້ນັ້ນນະລະພໍ່ ແລ້ວກໍເອົາຝຸ່ນມາເທລົງໂລດບາດ ເອົາປຸຍມາໂຮຍ ແລ້ວກໍເອົາຝຸ່ນມາເທລົງບາດ ສະ ສະ ສະໃຫ້ມັນທົ່ວ ໃສ່ຝຸ່ນຫຼາຍໆ ເອົາ ກະຊົງ ຊົງມັນເຂົ້າກັນຫວ່ານ ແລ້ວກໍຝຸ່ນປົກໄວ້ບາດ ໃຫ້ແນ່ມັນນ້ຳຢູ່ໃກ້ ເຮົາຊິໄດ້ຫົດດູ. ປູກໄປເລື້ອຍໆ ປູກໄປເລື້ອຍໆ ທາງນັ້ນກໍຊິບົງຜັກກາດແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊາວຮົ້ວຊາວສວນເຮົາບໍ່ປູກກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງໄດ້ປູກໄດ້ຝັງ. ເປັນຫ່ວງນຳແຕ່ອັນນັ້ນແຫຼະ ດຽວນີ້ຜັກບົ້ງພີ່ນ້ອງ ຍັງໜານໜຶ່ງ. ຝາກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີອຸດໜູນແດ່ເດີ ຜັກບຸ້ງຊື້ແຈກຊື້ຢາຍແດ່ເດີ ຂາຍບໍ່ແພງດອກ ມັດລະ 10 ບາດກໍຂາຍ ຈັດສົ່ງພ້ອມ. ຍັງໜານໜຶ່ງ ກຳລັງພໍດີຫຼົກແລ້ວ ຄ່າສອກນີ້ແຫຼະ ພໍດີຫຼົກເລີຍ. ຝາກອຸດໜູນແດ່ເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີສຸຜູ້ສຸຄົນ FC ທຸກທ່ານ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີທຸກທ່ານ. ທ່ານໃດຢາກຊື້ແຈກຊື້ຢາຍໃຫ້ຍາດພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຊື້ແຈກຊື້ຢາຍທາງໃດ ແມ່ຕ້າກໍຊິໄປສົ່ງໃຫ້ ຫຼົກພ້ອມ ມັດພ້ອມ ສົ່ງພ້ອມ. ແມ່ຕ້າຂາຍບໍ່ແພງດອກ ມັດລະ 5 ບາດ 10 ບາດ. ພິກເຮົາກໍເລີ່ມໝາກຫຼາຍແລ້ວ. ປີນີ້ໝາກພິກບໍ່ງາມ ປີນີ້ມັນລົມດຸ ລົມຕະຫຼອດ ຈັກໜ່ອຍລົມ ຈັກໜ່ອຍລົມ ໄດ້ນານງາມ ບໍ່ຄືບັກສາລີ ບັກສາລີນະລົມເພິ່ນກໍບໍ່ຢ້ານ ບັກສາລີນະຢ້ານແຕ່ບົ້ງ. ເອົານ້ຳໃສ່ໝາກສາລີໃຫຍ່ເຮົາອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບຳລຸງໝາກ ໃຫ້ໝາກເພິ່ນໃຫຍ່ໄວ.
หมากเพิ่นใหญ่ไว หมากกะป๊าด เฮาโลดสะออนพี่น้อง ข้าวเหนียวเด้นี่นะ เหนียวหวานเด้นี่ หากได้จะว่าใหญ่กะด้อกะด้อหมากเพิ่นน่ะ อันเหนียวหวานหากหมากส่ำแขน สะออน ย่านแต่บ้งเท่านั้น กะพี่เพาะหาแต่อันบ้งออกเฮาก็ได้ แต่ละมื้อก็อยู่แต่กับฮั้วกับสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย กับพ่อต้าน่ะบ่ได้ไปทางใด สองตายาย สู้ไปนำกันพี่น้อง บักอึเฮานี่กำลังเป็นหมาก อึก็งามงาม ใบบักใหญ่บักใหญ่เลย สู้เปิงเซิงเลย ดอกพังก็เริ่มหลายแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้ก็สั่งจองเข้ามาได้เด้อ พังบักอึไปใส่แกงหน่อไม้ ตัวนี้แฮงใบบักใหญ่บักใหญ่เลย โพดโพมโหฬารว่าเพิ่นงาม หมากสาลีก็ส่วนหลายก็สิเฮาสิคัดออก ให้เพิ่นยังเหลือแต่หมากเดียวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมันบ่อยากอันนั้นปานใด สองหมากนะมันบ่อยากเบ่ง บ่อยากใหญ่ เฮาก็เลยอันเอาออกเหลือ คัดออกให้มันเหลือแต่หมากเดียว หมากอึก็งามสมควร หมากอึก็ได้ ปีหน้าก่อนเฮาฮู้ว่าหมากอึงามแบบนี้ ปีหน้าสิปลูกจัก 2 ไฮ่ หมากเลยบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย หมากบักใหญ่บักใหญ่เลย อันฝอยเพิ่นหาก็เริ่มยุบเทื่อหนึ่ง ได้กินทั้งงัวเฮา ใบมัน ลิให้งัว งัวก็บ่หิว บ่ได้ลุบดอกพี่น้องเอ้ย ปลูกก็ได้ งัวก็ได้กิน คนก็ได้กิน ขายก็ได้ขาย แต่ก็ทุกข์แน่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เป็นหมากอะ เติบหนึ่งพู้นแหละ เพื่อสิได้กินก็ได้ เอาน้ำใส่สาลี พ่อต้าลงไฮ่ที่ 2 แล้ว ไฮ่ที่ 1 พอแล้ว ข้าวกะป้านงอกข้าวกะดิ พ่อคำมีว่า เจ้าบ่ต้องอันนั้นเด้อว่าซั่น ตัดเอาหมากสาลีออกแล้ว แล้วเอาปุ๋ยมาหว่านใส่ ให้ข้าวขึ้นมาเกี่ยวเอาบาดนี้ว่าซั่น พ่อคำมีว่า บอกแม่ต้า เฮ็ดข้าวนาแซงเลยว่าซั่น เด้ ตัวนี้แม่ต้าหลีใบมันออก เหลือแต่หมากเลย เหลือแต่หมากกากซากเลย แนมไป โอ้ เป็นเติดเลย ตาหลีใบออก หลีใบออก หากะแล้วไปไฮ่หนึ่ง หนานผักบั่วแม่ต้า อันนี้ผักกาดนี่ ผักกาดดอกแม่ต้าหว่านสิบง โอ้ สามหนานบ่ได้ หากะขุดไปแล้วหนานหนึ่ง สิบงมันหลายๆ เติบพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าปลูกคือได้ขาย เฮากะลองเบิ่ง เอาทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ได้หน่อยได้หลายกะบ่ให้ว่ากัน ถึงเฮาสิบ่นั่นกะเฮากะเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันนั้นหมากพริกปีเฮาน่ะ งามแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาดูดน้ำใส่แล้ว ป๊าดโต ข้าวเมืองนั่นงัวกิน คันแม่นงัวบ่กินแฮงสิงาม กำลังเป็นดอกพริกปีเฮาก็ได้ ซิมสุซิมสีอยู่ เฮาก็สิไปเพาะผักกะลิใบออก ให้มันเหลือแต่หมากมันกับลำมัน เพราะสิอันบงสิบ่หลายแน่พี่น้องเอ้ย เพราะมันบ่มีหม่องส้นเนาะ ยอดบักอึกะโคตรงาม งามผึ่งงามผึ่งเลยยอดบักอึก็ได้ แต่ละมื้อก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย อยู่แต่กับฮั้วกับสวน บ่ลงมาก็บ่ได้ ต้องได้ลงมาเบิ่ง ได้มาดูแล บงก็มาเข้าขนาดบงก็ได้ หมากมันนะ โอ้ งามสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ตาจัดการแล้วไปอีกแล้วหนานหนึ่ง หนานที่ 2 สำหรับคลิปนี้แม่ต้าลาเลยเด้อพี่น้อง ไปเอาฝุ่นมาใส่ก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้อง สบายดี